สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลินะคะ คลิปนี้นะคะมะลิจะมาพูดถึงสถานการณ์ราคาหมูนะคะ ดิ่งลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ว่าเกิดจากอะไรบ้างนะนะคะ ตอนนี้มะลิก็รวบรวมมาได้ ห้า ปัจจัยหลักๆนะคะ เริ่มต้นที่ข้อแรกเลยแล้วกันนะคะ ก็คือ เกษตรกรนะคะมีการเลี้ยงหมูนะคะที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เนื่องจากปีที่แล้วนะคะ ราคาหมูสูงแล้วก็สูงมาอย่างต่อต่อเนื่องเลยนะคะ จนทำให้คนนะคะหันมาเลี้ยงหมูกันมากขึ้น แน่นอนว่าคนเลี้ยงมากขึ้นจำนวนหมูก็มากเช่นเดียวกันนะคะ ทำให้ช่วงที่ครบกำหนดเวลาปล่อยหมูนะคะ ก็จะปล่อยพร้อมๆกัน แล้วก็หรือว่าจะไล่เลี่ยกันอะไรอย่างนี้นะคะ ทำให้เกิดหมูล้นตลาดนั่นเองค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ตามตลาดแต่ละพื้นที่หรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ ราคาก็ยังอยู่ที่ หลักร้อยปลายๆนะคะ ถึง สองร้อยต้นๆนั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะคะจึงส่งผลดีต่อพ่อค้าคนกลางนะคะ เนื่องจากสามารถกำหนดราคานะคะ กับคนเลี้ยงหมูได้ แถมยังนะคะมีตัวเลือกอีกมากมายนะคะ ในการเลือกหาหมูมาชำแหละ หรือว่า จะไปส่งต่ออีกทอดนึง อย่างนี้ก็ ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของพ่อค้าคนกลางนะคะ และในช่วงเดือนมีนาคมของเรานี่เองนะคะ ราคาหมูขุนนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า บาทนะคะ เป็นราคาเขียงแต่ละพื้นที่นะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ ก่อนปล่อยหมูนะคะ ก็อยากให้เกษตรกรนะคะ โทรไปเช็คเขียงที่เราจะปล่อยออกนะคะ หลายๆเขียงก่อนเพื่อเปรียบเทียบราคากันนะคะ เราโอเคตรงไหนก็ค่อยปล่อยกับเขียงนั้นเอาแล้วกันนะคะ เข้าสู่ปัจจัยที่สองนะคะ ก็คือต้นทุนค่าอาหารหมูที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องที่พูดคุยกันมากนะคะในช่วงนี้ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะคะ คือประเทศของเราคือแหล่งผลิตวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่ใหญ่และก็เพียงพอต่อความต้องการของตลาดภายในประเทศนะคะ แต่ณเวลานี้พูดไม่ได้เลยนะคะ เพราะ กลับไม่สามารถผลิตวัตถุดิบเองได้เพียงพอนะคะ จึงต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ จึงส่งผลให้ ราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์นะคะ ค่อนข้างที่จะราคาสูง เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่อาหารสัตว์สำเร็จรูปนะคะ จะมีราคาสูงเพิ่มเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่สามนะคะ คือการบริโภคเนื้อหมูที่น้อยลงหรือลดลงนะคะ อย่างเห็นได้ชัดนะคะ เนื่องจากอะไรนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าหมูที่ชำแหละแล้วนะคะ ตามท้องตลาดนะคะ ยังมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทถึง สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ต่อกิโลกรัมนะคะ ทำให้คนส่วนใหญ่นะคะ หันมาบริโภคเนื้ออย่างอื่นแทน อย่างเช่นพวกเนื้อปลาเนื้อไก่อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งราคาพวกเนื้อปลาเนื้อไก่จะถูกกว่าเนื้อหมูนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่สี่นะคะ อันนี้สดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ ก็คือหมูเถื่อนนะคะ ลักลอบเข้ามาภายในประเทศเยอะนะคะ ล่าสุดตามช่องทางทีวีต่างๆนะคะ ก็นำเสนอข่าวให้เห็นอยู่นะคะ เมื่อเร็วๆนี้เองนะคะ ว่ามีการลักลอบนะคะ ตามมีแบบลักลอบเข้ามาตามตะเข็บชายแดนนะคะ แล้วก็มีราคาที่ถูกกว่าหมูในประเทศนะคะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะคะ ต่อกิโลกรัมนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมนะ ต่างประเทศที่เขานำเข้ามา ทำไมราคาเขาถูกกว่า ของประเทศเรานะคะ เยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องพูดก่อนนะคะว่าเนื่องจากต้นทุน ต้นทุนการผลิตหรือว่าวัตถุดิบอาหารสัตว์ของเขานะคะ จะถูกกว่าประเทศเรานะคะ หลายเท่านะคะ เลยทำให้มี เลยทำให้นะคะ มีเรื่องหมูเถื่อนนะคะ เกิดขึ้นมากในช่วงนี้นะคะ ตาม ตามที่จริงก็ไม่ใช่ช่วงนี้หรอกค่ะ ก็เป็นมาเรื่อยๆ แต่ว่าช่วงไหนที่มีเยอะก็จะมีข่าวออกมาให้เราได้เห็นนะคะ ก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะคะ และก็เข้าสู่ปัจจัยสุดท้ายนะคะ ก็คือโรคระบาดนะคะ อย่างเช่น เอ เอส เอฟ นะคะ แล้วก็โรค พี อาร์ อาร์ เอส นะคะ จากสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ ถือว่าหนักหน่วงมากสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงหมูนะคะ ทำให้หลายๆท่านนะคะ ที่เลี้ยงนั้นนะคะ ได้พักการเลี้ยงไปหลายเดือน หรือบางท่านก็อาจจะพักไปเป็นปีเลยอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำให้ คนเลี้ยงหมูนะคะ หายไปจากวงจรการเลี้ยงหมูเยอะนะคะ แต่พอสถานการณ์นะคะ ของโรคระบาดลดลง บวกกับราคาหมูนะคะ ที่เพิ่มสูงมากขึ้น แตะถึง หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ทำให้หลายๆคนนะคะ กลับมาสนใจในการเลี้ยงหมูนะคะ เพิ่มเป็นจำนวนมาก และด้วยสาเหตุนี้นะคะ จึงทำให้หมูมีจำนวนเพิ่มมากจากเดิมนะคะ และเมื่อหมูเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นเรื่องปกติมากนะคะ ที่ราคาหมูนะคะ จะดิ่งตามลำดับนั่นเองค่ะ สำหรับมือใหม่ที่เลี้ยงหมูนะคะ อย่าท้อนะคะ คนที่อยู่ได้ก็คือคนที่เลี้ยงตลอดนะคะ ถึงราคาเขาจะดิ่งลงก็ตามนะคะ ก็ใช้หลักการว่าหากราคาดิ่งลง เราก็ลดจำนวนหมูขุนลง แต่พอราคาดีขึ้น ค่อยเพิ่มจำนวนการขุนให้มากขึ้น นั่นเองค่ะ และอยากเป็นกำลังใจน้อยๆนะคะ ให้แก่เกษตรกรชาวเลี้ยงหมูทุกท่านนั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับพี่ๆชาวเกษตรกรทุกท่านนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับมาริด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ